ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมซากุเอง และวันนี้เราอยู่กับแมปที่มีชื่อว่า
Dani's TT Dance
นะครับผม ซึ่งเป็นแมปแนวเอาจริงๆก็คือพูดคุยแล้วก็เต้นแหละ ไม่มีอะไรมาก คิดสภาพเหมือน TTD ก็ได้ ซึ่ง น่าจะเป็นแบบใหม่มั้งผมเพิ่งเห็นอยู่ใน TikTok เป็นมาสักพักหนึ่งละ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังใช้ตัวฟังก์ชันของเกมไม่เป็น เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้แบบคร่าวๆที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันนะ อันดับแรกเมนูข้างๆนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างภายในเกมที่เราใช้ได้ เมนูแรก Emo กดเข้าไป มันก็จะเป็นเพลงขึ้นมาให้เรากดเต้นกดใช้ ซึ่งเราสามารถไปจอยเพื่อนได้กับโดยการกดคลิกที่ตัวเพื่อนนะ เหมือนกับ TTDT เลย แต่ผมจะเต้นให้ดู ก็ประมาณนี้เนาะ และมันจะมีบางเพลงที่เต้นกับคนอื่น ซึ่งถ้าเน็ตใครช้าหรือคอมกระตุกกระตุกหน่อย เพื่อนหรือบอทที่มาเต้นกับเราเนี่ยมันจะกระตุก ประมาณนี้ ส่วนข้างล่างก็คือระดับเสียงแล้วก็ความเร็วของท่าเต้นเนาะ เวลาเราจะกลับไปก็กดตรงนี้รูปบ้าน แล้วเราจะเซตเพื่อนยังไงมาที่บอทนะครับ เราสามารถใส่เพื่อนได้สูงสุดถึง 3 คนรวมเราเป็น 4 นะ ให้เราสังเกตปุ่มข้างล่างด้วยนะว่าเป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวคือเราเปิดใช้งานบอทอยู่ จากนั้นให้เราทำการไปเอาชื่อ ID เพื่อนมา ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมแคปรูปขึ้นให้หน้ามันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมเอาเพื่อนของผมมาก่อน สัก 2 คน เมื่อเราใส่ชื่อเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับไปที่หน้าเมนูเพลงได้เลย แล้วเรามาลองเลือกเพลงกันดูนะ ลองกัน นี่ ตัวเพื่อน ID เรา ตัว ID ของเพื่อนเราก็จะโผล่มาแล้ว นอกจากเพื่อนของเราแล้ว เราสามารถเอาคนอื่นที่ไม่อยู่ในชื่อเพื่อนของเรามาได้ด้วยนะ ก็ถ้ายกตัวอย่างเช่นผมขออนุญาตก่อนนะครับ พอ เราสามารถเอาใส่ใครก็ได้นะครับ ถ้าเขามี ID ให้เราใส่ เราก็ใส่ได้ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะแก้ให้เฉพาะเพื่อนเท่านั้นหรือเปล่า ก็หากเพื่อนๆสนใจก็ลองมาเล่นกันที่แมปนี้ได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ข้างใต้นะ ลองมาเต้นกันได้เลย ไหนๆแล้วขอจัดไปสักเพลงแล้วกันนะ